สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะ เราก็กลับมาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 7 แล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วเนอะที่เราต้องเรียนกันแบบออนไลน์อย่างนี้นะคะ ทีนี้วันนี้เรามีเรื่องอะไรมาเรียนกัน ก่อนที่เราจะขึ้น unit ที่ 2 เนี่ย เราก็จะต้องรู้ก่อนว่าเรามีอะไรที่จะต้องเรียนในหัวข้อต่อไปนะคะ Unit ที่ 2 ของเราจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ country and nationality ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศแล้วก็สัญชาตินั่นเอง พร้อมกันหรือยัง Three, two, one. เอาที่เราจะเริ่มเลยแน่นอนว่าต้องเป็นประเทศไทยแน่นอนนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยสัญชาติอะไร ก็มาเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลย ฟังคำอ่านชื่อประเทศก่อน คุณครูมีคำอ่านที่เป็นชื่อของประเทศต่างๆ เอาไว้ให้หนูได้ลองฟังกันนะคะ
Thailand, Thailand.
คำอ่านที่เขาให้มาจะเป็นชื่อประเทศค่ะ ส่วนมุมบนที่อยู่ด้านขวามือของทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัญชาติ เมื่อเป็นประเทศไทยสัญชาติก็คือสัญชาติไทยค่ะ
Thailand, Thailand.
ประเทศที่สองค่ะ
America, America.
ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ดังนั้นสัญชาติของเขาก็คือ อเมริกันค่ะ ถัดไป ประเทศอะไรดีอันนี้ มาเฉลยกันเป็นประเทศ
Africa, Africa.
แอฟริกาค่ะ สัญชาติก็คือสัญชาติแอฟริกันค่ะ ต่อไปค่ะ ประเทศ
Mexico, Mexico.
เม็กซิโกค่ะ สัญชาติของเขาก็คือสัญชาติเม็กซิกันค่ะ ประเทศต่อไปค่ะ อันนี้สัญชาติ English English เพราะฉะนั้นประเทศของเขาก็ต้องเป็นประเทศ
England, England.
England นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นประเทศอะไร
Sweden.
ประเทศสวีเดนนั่นเองนะคะ สัญชาติของประเทศสวีเดนก็คือ Swedish ต่อไปค่ะ สัญชาติที่เขาให้มาคือ Spanish Spanish เพราะฉะนั้น เขาจะต้องเป็นคนประเทศ
Spain. Spain.
สเปนนั่นเองค่ะ ถัดมาอันนี้ง่ายมากเลย สัญชาติข้างบนคือสัญชาติ Japanese Japanese เพราะฉะนั้นประเทศจึงเป็นประเทศ
Japan. Japan.
Japan ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ถัดไปค่ะ เด็กๆลองทายดูซิว่านี่ประเทศอะไร ถูกต้องค่ะ
China. China.
China ประเทศจีนค่ะ สัญชาติของประเทศจีนก็คือ Chinese Chinese นะคะ ถัดไป เห็นชัดมากเลยว่ามีจิงโจ้ จึงต้องเป็นประเทศ
Australia. Australia.
ประเทศออสเตรเลียนั่นเองค่ะ สัญชาติของเขาก็คือ Australian นะคะ Australian ค่ะ อันนี้สัญชาติข้างบนที่ให้มาคือ Brazilian Brazilian นะคะ ดังนั้นประเทศจึงเป็นประเทศ
Brazil. Brazil.
บราซิลนะคะ บราซิลนะคะ ต่อมาสัญชาติคืออินโดนีเซีย อินโดนีเซีย เพราะฉะนั้นสัญชาติคือ
Indonesia. Indonesia.
ประเทศนี้ประเทศอิตาลี
Italy. Italy.
อิตาลี อิตาลี สัญชาติของเขาคือ Italian Italian ต่อมาเป็นสัญชาติรัสเซียนะคะ รัสเซีย
Russia.
ประเทศคือรัสเซีย
Russia. France. France.
อันนี้ประเทศฝรั่งเศสค่ะ สัญชาติก็คือ French สัญชาติเยอรมัน เยอรมัน ดังนั้นจึงเป็นประเทศ
Germany. Germany.
Germany ค่ะ Germany อันนี้ง่ายมากเลยสัญชาติ Korean ค่ะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นประเทศ
Korea. Korea.
Korea นั่นเอง มาใกล้บ้านเราบ้าง สัญชาติคือ Filipino Filipino
Philippines. Philippines.
ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ สัญชาติ Singaporean Singaporean ก็คือประเทศ
Singapore. Singapore.
สิงคโปร์ สิงคโปร์ และประเทศสุดท้ายค่ะ สัญชาติคือมาเลเซีย มาเลเซีย
Malaysia. Malaysia.
ดังนั้นคือประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้หลังจากที่เรารู้เกี่ยวกับประเทศแล้วก็สัญชาติของเขาไปแล้วนะคะ เราก็ต้องมาเริ่มที่จะรู้ถึงการพูดคุยกับเพื่อนบ้าง อย่างเช่น ถ้าเราต้องการรู้ว่าเขามาจากไหน หรืออยากจะบอกว่าเรามาจากที่ไหน เราก็ต้องมารู้วิธีการถามแล้วก็ตอบด้วยนะคะ เริ่มจากอันแรกเลย ถ้าสมมุติว่าเราเจอเพื่อนคนหนึ่งเราอยากจะถามเขาว่าเขามาจากที่ไหน เราก็จะถามประโยคตามที่คุณหนูเห็นเลยนะคะ ถามว่า Where are you from? Where are you from? คุณมาจากที่ไหน เวลาตอบก็จะตอบว่า I am from Thailand ฉันมาจากประเทศไทย หรือ I'm from Thailand ฉันมาจากประเทศไทย หรือถ้าคุณมาจากประเทศอื่นก็ I from America I from Japan เป็นต้นนะคะ ทีนี้เวลาเราถามเสร็จแล้วน่ะ เมื่อมีการตอบ เราจะตอบยังไง เวลาตอบเราจะมีpattern ก็คือเราจะต้องขึ้นต้นด้วยประธาน ตามด้วย verb to be ตามด้วย from และก็ชื่อประเทศที่เรามา อย่างเช่น ถ้าเขาถามว่า where are you from? I from Indonesia หรือว่า she is from Indonesia ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะใช้ verb to be กับตัวไหนนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะมี verb to be บอกหนูอยู่แล้วว่า I ใช้กับ am you we they ใช้กับ are แล้วก็ he she หรือชื่อเฉพาะก็จะเป็น is นั่นเองค่ะ จำได้ไหมเอ่ย ถ้าเป็นประธานพหูพจน์ใช้ are และประธานที่เป็นเอกพจน์ใช้ is ค่ะ ส่วน I ใช้ am แน่ๆเลย มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นไม่สามารถใช้เป็นตัวอื่นได้นะคะ ต่อมานะคะ เมื่อกี้เราถามถึงชื่อประเทศที่เขามา แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าสัญชาติของเขาน่ะคือสัญชาติอะไร ก็จะถามได้ก็คือ What is your nationality? What is your nationality? สัญชาติของคุณคืออะไร เวลาตอบก็ I am Thai หรือว่า I'm Thai ฉันเป็นคนไทยนั่นเอง ทีนี้มาดูการตอบนะคะ การตอบในเรื่องของสัญชาติ ก็จะมีวิธีการตอบคล้ายๆ กับตอนที่เราตอบเรื่องของประเทศด้วยนะคะ ให้หนูดูด้านซ้ายมือนะคะ ที่เป็นกรอบสีเหลืองๆจะมี verb to be วิธีการใช้ก็จะเหมือนกันเลยโดยใช้ I กับ am ประธานพหูพจน์ใช้กับ are และประธานที่เป็นเอกพจน์ใช้กับ is นะคะ ดังโครงสร้างที่อยู่ด้านกรอบสีขาวๆก็คือจะเป็นประธานบวกด้วย verb to be ค่ะ แล้วก็ตามด้วยสัญชาตินะคะ ตัวอย่างเช่น บอกว่าฉันเป็นคนญี่ปุ่น I am Japanese หรือว่าพวกเขาเป็นคนญี่ปุ่น they are Japanese เป็นต้นนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เขาถามว่า What is her nationality? What is her nationality? สัญชาติของหล่อนนะคืออะไร ก็ตอบว่า she is Japanese. She is Japanese. เธอเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ หรือเราจะถามในหน้าของที่เป็นพวกเขาหลายคน เราก็จะใช้ they แทนเนาะ เราก็จะถามเขาว่า What are their nationality? What are their nationality? สัญชาติของพวกเขาคืออะไร ก็ตอบว่า they are Japanese หรือว่า they are Japanese นะคะพวกเขาเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จบเรื่องของประเทศแล้วก็สัญชาติเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆ หนูสามารถค้นหาได้จากในเว็บไซต์ที่มีอยู่ทั่วๆไปเลยนะคะ ถ้าหนูอยากรู้ว่าประเทศนี้สัญชาติอะไร ก็ให้หนูสืบค้นได้เลยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อใน Unit 2 ค่ะ Unit ที่ 2 ใน Lesson 1 นะคะ แล้วพบกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ